เจ้าที่เจ้าทางพระภูมิเจ้าที่ลูกขอเอาไปทดลองทดสอบไม่ต้องตามลูกไปเด้อ อุ้ย
โอ้ นั่น
มีดหักเลย
งานเข้าแล้วครับทุกคนเหมือนเจ้าที่เขาจะไม่ให้เอากิ่งมะเดื่อไปเลยครับมีใครเป็นแบบแม็กบ้างครับตั้งแต่เข้าวงการลูกฟิกเนี่ยเห็นต้นมะเดื่อป่าข้างทางเนี่ยอดใจไม่ไหวอยากจะลองเอาไปทำต้นตอมากเลยครับทุกคนระหว่างที่ขับรถกลับบ้านครับหันไปเห็นต้นมะเดื่อต้นหนึ่งมันช่างน่าเอาไปทดลองซะเหลือเกินมีใครพอจะรู้บ้างครับว่านี่คือมะเดื่อพันธุ์อะไรอ่ะมันใช่มะเดื่ออุทุมพรหรือมะเดื่อชุมพรที่เรารู้จักกันหรือเปล่าครับแต่ปกติมะเดื่อชุมพรเนี่ยแม็กรู้สึกว่าใบมันจะเล็กกว่านี้นะจะว่าเป็นมะเดื่อป้องก็ไม่น่าใช่มีใครรู้จักมะเดื่อสายพันธุ์นี้ยังไงรบกวนบอกหน่อยนะครับและในระหว่างที่แม็กกำลังจะตัดกิ่งนะครับเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นทุกคน
อุ้ย
โอ้ นั่น
มีดหักเลย
สงสัยเจ้าที่ที่นี่เขาจะแรงครับก่อนตัดแม็กก็ลืมยกมือไหว้ด้วยสิแล้วมีดที่แม็กใช้คมมากด้วยนะทุกคนเจ้าที่บอกว่าโทษกูอีกแล้วกูยังไม่ได้ทำอะไรเลยมีดมึงอะไม่ดีเอง <laughs> แต่เจ้าที่หรือจะมาสู้ความฉลาดหลักแหลมของเรา <laughs> ในเมื่อใบมีดยังมีอยู่ยังไงเราก็ต้องเอากิ่งนี้กลับบ้านให้ได้
กลายเป็นต้องใช้อย่างงี้
เจ้าที่เจ้าทางอย่ามาห่วงนะลูกจะเอาไปทดลองให้คุณผู้ชมเขาดูกัน
เจ้าที่เจ้าทางพระภูมิเจ้าที่ลูกขอเอาไปทดลองทดสอบดูเนอะไม่ต้องตามลูกไปเด้อ
แต่เราก็ต้องกันเหนียวครับยกมือไหว้เจ้าที่ไว้ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวเจ้าที่ตามกลับบ้าน <laughs> แต่ยังไงสุดท้ายแล้วนะครับแม่ก็ได้กลับบ้านมาหลายกิ่งเลยทุกคนเมื่อกลับมาถึงบ้านนะครับแม่ก็ใช้น้ำยาเร่งรากผสมน้ำไว้ก่อนส่วนวัสดุในการชำกิ่งนะครับก็จะมีพีทมอสขุยมะพร้าวแล้วก็หินเพอร์ไลท์ครับเสร็จแล้วก็เอาน้ำยาเร่งรากที่ผสมน้ำไว้คลุกลงไปให้ทั่วเลยครับกิ่งมะเดื่อป่าที่แม็กได้มานะครับแม็กก็จะตัดความยาวประมาณ2คืบแล้วก็นำแก้วที่เจาะรูแล้วเรียบร้อยนะครับมาใส่วัสดุปลูกลงไปเลยเอากิ่งมะเดื่อป่าปักลงไปในแก้วนะครับอย่าลืมหั่นด้านให้ถูกนะอันไหนหัวอันไหนท้ายดูดีๆนะทุกคน <laughs> ไม่ได้บอกคนดูหรอกบอกตัวเองนี่แหละ <laughs> แล้วก็อัดวัสดุปลูกลงไปให้เต็มแก้วเลยครับไม่รู้เหมือนกันนะว่ามะเดื่อป่าที่เราเอามาเนี่ยเป็นสายพันธุ์อะไรพี่ๆคนไหนรู้ว่าเป็นสายพันธุ์อะไรก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับถ้าน้องรอดเนี่ยเดี๋ยวแม็กจะลองเอามาเป็นต้นตอของมะเดื่อฝรั่งอีกทีหวังว่าจะลองเอามาเสียบยอดแล้วน่าจะเข้ากันได้ดีนะครับเดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันอีกทีแล้วกันเอาชุดนี้ให้รอดก่อน